ฉันนางสาวประภาพรทองปากน้ำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยเขตสามพรรคเพื่อไทย วันนี้ดิฉันขออภิปรายญัตติเรื่องราคาสินค้าทางการเกษตรคือโคกระบือสุกรตกต่ำค่ะ และดิฉันขอเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาราคาโคกระบือตกต่ำ ท่านประธานคะราคาโคจากเดิมเกษตรกรเคยขายได้ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลค่ะ ปัจจุบันคงเหลือราคาแปดสิบแปดบาทต่อกิโลและคงราคานี้มานานกว่าเก้าเดือนแล้วค่ะ โดยดิฉันได้สอบถามเบื้องต้นจากเกษตรกร พบว่าจุดคุ้มทุนของการเลี้ยงโคอย่างน้อย จะต้องขายโคได้ในราคาหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมขึ้นไปผู้เลี้ยงจึงจะเพียงพอที่จะอยู่ได้ค่ะแต่ปัจจุบันที่ราคาขายแปดสิบบาท จึงเป็นราคาที่ขาดทุนค่ะ ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโค ประสบปัญหาหนี้สินลุมเล้าจากราคาที่ตกต่ำ และอีกประการรัฐบาลยังต้องเร่งแก้ปัญหาโคกระบือเถื่อนซึ่งซ้ำเติมเกษตรกรเพิ่มขึ้น ดิฉันได้รับข้อร้องเรียนมาจากพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยง ว่ามีกระบวนการนำเข้าโคเถื่อนค่ะท่านประธาน โดยผ่านช่องทางพิเศษและยังมีการสวมสิทธิ์การนำเข้า โดยช่องทางพิเศษที่กล่าวถึงเป็นช่องทางธรรมชาติผ่านสองจังหวัดค่ะ ช่องทางแรกค่ะอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ช่องทางที่สองจังหวัดตากค่ะ ท่านประธานทราบไหมคะ เขาเล่าลือกันว่ามีค่าใช้จ่ายพิเศษต่อเที่ยวกว่า แปดหมื่น บาท จนเป็นที่โจษจันว่า แปดหมื่น ครบ จบในที่เดียว นี่ใช่ไหมคะ จึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาโคกระบือตกต่ำ เพื่อจะครอบคลุมครบทุกหน่วยงานใน แปดหมื่น นี้นะคะ แม้ไม่มีใบอนุญาตค่ะแต่สามารถบินไปได้ทั่วประเทศ ส่งผลให้ราคาโคกระบือที่ไม่ได้ทำส่งผลให้โคกระบือที่ไม่ได้ทำวัคซีนเหล่านี้ค่ะท่านประธานนำโรค Foot and Mouth หรือว่าโรคปากเท้าเปื่อย โรค Hemorrhagic Septicemia หรือโรคคอบวม และโรค lumpy skin มาติดกับโคกระบือในประเทศซ้ำเติมปัญหาของเกษตรกรผู้เลี้ยง ดิฉันขอเสนอให้มีการกักโรคอย่างน้อยหนึ่งเดือนและต้องทำวัคซีนให้ครบปลอดโรคอย่างจริงจังนะคะจึงจะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ และสิ่งสำคัญอีกประการค่ะ รัฐบาลต้องเร่งเจรจาการค้ากับประเทศต่างๆ ทั้งตะวันออกกลางเช่นซาอุบรูไนเวียดนามหรือประเทศจีนเพราะมีความต้องการเนื้อโคจำนวนมากค่ะเพราะทุกวันนี้ค่ะ เกษตรกรไทย จะขายโคกระบือไปประเทศจีน ต้องผ่าน ประเทศโควต้าประเทศลาวค่ะท่านประธานให้เขากินหัวคิวเกษตรกรไทยฟรีๆ ท่านประธานทราบไหมคะเพราะอะไรรัฐบาล ของประเทศลาว จึงสามารถส่งโคไปประเทศจีนได้แม้ที่ตัวเองไม่ได้เลี้ยงเพราะว่ารัฐบาลเขามีความสามารถมากกว่ารัฐบาลที่ผ่านมาของเราค่ะรัฐบาลประเทศลาวมีการเจรจาไปส่งโควต้าโคกระบือได้ถึง ห้าแสน ตัวต่อปีโดยที่ประเทศลาวไม่ได้เลี้ยงโคกระบือค่ะ แต่โคกระบือทั้งหมด มาจาก ประเทศไทยค่ะ ดังนั้น รัฐบาลใหม่ต้องเร่งเจรจากับประเทศจีนและประเทศอื่นๆค่ะโดยเฉพาะดิฉันมุ่งเน้นเรื่องประเทศจีนเพราะว่าอยากให้รัฐบาลเจรจาส่งออกหนึ่งล้านตัวค่ะต่อปีจึงจะทำให้พี่น้องเกษตรกรได้ขายตรง ไม่ผ่านคนกลางไม่ถูกกินหัวคิวและไม่ถูกกดราคาค่ะ ประการที่สอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องตรวจสอบอย่างจริงจังค่ะ ดิฉันทราบมาว่ามีการลักลอบนำเข้าโคกระบือชำแหละเถื่อนหรือโคกล่องค่ะถูกนำเข้ามาจากทางชายแดนภาคใต้ มีทั้งมาจากประเทศอินเดียและประเทศบราซิลค่ะ นั่นจึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไทยมีโรคระบาดไม่จบไม่สิ้นและยังส่งผลกระทบให้ราคาโคกระบือตกต่ำรวมถึงทำให้ประเทศต้องสูญเสียเงินภาษีประชาชนอย่างมหาศาลเพื่อมาเป็นค่าวัคซีนป้องกันโรคเหล่านี้ ซึ่งดิฉันเห็นว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะและจากปัญหาซ้ำซากที่กล่าวมาดิฉันเชื่อว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐาจะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือได้อย่างแน่นอนค่ะ อนาคตประเทศเราจะสามารถส่งออกโคกระบือไปได้ทั่วโลกเกษตรกรผู้เลี้ยง โคกระบือจะจับเงินแสน มีเงินล้าน หมดหนี้หมดสินได้อย่างแน่นอนค่ะและลำดับถัดมาเรื่องหมูเถื่อนค่ะท่านประธาน ปัจจุบันเป็นข้อกังวลใจของผู้เลี้ยงสุกรทั้งประเทศดิฉันย้ำว่าทั้งประเทศนะคะเราทราบกันดีว่ากว่าสองปีที่ผ่านมาเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรประสบปัญหาสุกรเป็นโรค เอ เอส เอฟ หรือว่าโรคอหิวาแอฟริกันค่ะและด้วยการแก้ปัญหาที่ล่าช้าไม่ยอมรับความจริงกล่าวอ้างว่าสุกรเป็นโรคเพิร์สไม่ร้ายแรงจนส่งผลให้ผู้เลี้ยงสุกรกว่าหลายแสนรายถูกโรค เอ เอส เอฟ เล่นงานจนหมดเนื้อหมดตัวแทบจะขายชีวิตมาใช้หนี้ใช้สินแล้วค่ะท่านประธาน ปัจจุบันพอสถานการณ์เริ่มจะดีขึ้นเกษตรกรผู้เลี้ยงเริ่มจะกู้ชีวิตกลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับยังต้องประสบปัญหาถูกหมูเถื่อนมาทำให้ราคาหมูในตลาดตกต่ำท่านประธานทราบไหมคะหมูเถื่อนถูกนำเข้ามาในประเทศเราและตกค้างอยู่ที่ท่าเรือกว่า หนึ่งพัน ตู้มูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านบาทค่ะโดยที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนิ่งนอนใจไม่เร่งแก้ไขปัญหาและจากการที่รัฐบาลปล่อยปละละเลยให้หมูเถื่อนเข้ามาในประเทศโดยไม่ผ่านการตรวจสอบโรคและคุณภาพจึงทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงในประเทศได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างพอจะกู้วิกฤตฟื้นชีวิตขึ้นมากับโดนหมูเถื่อนเล่นงานต้องตายซ้ำตายซากพวกท่านพอใจหรือยังคะและปัญหาที่สำคัญถัดมาท่านประธานคะขอให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาราคาปุ๋ยยูเรียซึ่งเป็นต้นทุนหลักของเกษตรกรเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องดิฉันขอยกตัวอย่างค่ะท่านประธานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาปุ๋ยอยู่ที่กระสอบละ ห้าร้อยแปดสิบ บาท แต่ปัจจุบันราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าสิบ บาทต่อกระสอบและยังมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะเนื่องจากปุ๋ยยูเรียเป็นวัตถุดิบ วัตถุดิบหลักที่ต้องใช้ทางการเกษตรปัญหาราคาปุ๋ยยูเรียที่เพิ่มสูงขึ้นจึงกระทบโดยตรงต่อเกษตรกรทุกกลุ่ม และส่งผลให้ต้นทุนเกษตรกรสูงขึ้นแต่ราคาสินค้าเกษตรกลับตกต่ำลงซึ่งสวนทางกันค่ะท่านประธานจึงส่งผลให้เกษตรกรมีอัตราหนี้สินเพิ่มขึ้นทุกทุกปีดังนั้นดิฉันเห็นว่าแนวทางการพักชำระหนี้เกษตรกรของพรรคเพื่อไทยที่จะพักทั้งต้น พักทั้งดอกจึงเป็นมาตรการเร่งด่วนเพราะช่วยต่อลมหายใจชั่วคราวให้กับพี่น้องเกษตรกรแต่ดิฉันขอเสนอการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนอีกประการหนึ่งคือรัฐบาลต้องแก้ไขควบคุมราคาปุ๋ยยูเรียให้มีเสถียรภาพหาแหล่งผลิตภายในประเทศเพื่อสามารถควบคุมราคานี่จึงเป็นการแก้ปัญหาราคาปุ๋ยให้เกษตรกรได้อย่างยั่งยืนขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ